เจ้ากระต่ายน้อย เจ้ากระต่ายน้อย ไม่ใช่สิ โอ้ยหนูตัวนี้ หนีคอกเด้อมึงอ่ะ ชอบแอบหนีคอกนะมึงอ่ะ พวกเองอ่ะ อืม อืม มือเล็กๆเนี่ยจับได้ไหมเนี่ย จับได้ไหม จับได้ไหมเนี่ย จับได้ไหมครับ หิวเหรอ หิวเหรอ กินไหมเนี่ย กินบ่ เอานี่เอาให้ โอ้ยบ่ได้คิดว่าสิเลี้ยงหนูจักเที่ยเด้อนี่ อืม กิน แม่เขาซื้อมาให้ลูก แม่เขาบอกว่าซื้อกระต่ายมาให้ลูกหน่อย ไอ้เราก็รู้อยู่ว่าเป็นหนู แต่แม่มองว่าเป็นกระต่าย นี่แหละครับ อำนาจผู้หญิงอ่ะ อำนาจของแม่บ้าน มองกระต่ายเป็น มองหนูเป็นกระต่ายได้ยังไง มาฮอดบ้าน ลูกสาวหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตจั่งค่อยว่าเป็นหนูตะเภาพะนะ <laughs> โอ้ย เบิดความสิเว้าคือกันล่ะ เอากินหญ้านะ กินหญ้าต่อไป กินจุด้วยครับนี่ ไอตัวเนี้ยกินจุมากนี่ ไอตัวเนี้ย เนี่ย ไอตัวเนี้ยมันกินจุ เลี้ยงมันก็ฮักมัน เลี้ยงแล้วก็ฮัก กินเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลย มื้อนี้พากันไปอั่น พ่อเปิดกรงไว้ พ่อเปิดกรงตรงนี้ไว้ ให้มันมากินหญ้าอยู่ในเนี้ย เนี่ยพอมันกินเสร็จ พอมันกินเสร็จมันก็ออกจากตรงนี้ ไปวิ่งข้างใน ย่านหนู เจ้าถิ่นกัดดังมันว่าซั่น หนูอยู่นี่ตัวน้อยเด้นี่หนูเจ้าถิ่นเนี่ย แต่ว่ามันกัดไว มันดุ มันไม่เป็นมิตรกับเราหรอก แต่แปลกว่าหนูพวกนี้มันนั่น หนูตะเภาเนี่ย ทำไมนมมันมีสองเต้าเอง ปกติหนูธรรมดาเนี่ย หนูซิง หนูท้องขาว หนูพุกนี่ มันคือมีอยู่นมเหมือนหมา หมามีสิบ ข้างละห้า ข้างละห้าเต้า แต่ไอ้หนูพวกเนี้ย มันมีแค่สองเต้า ก็บ่รู้ดอก บ่ได้เบิ่งข้อมูลนำในอินเทอร์เน็ตว่าทำไมมันมีนมแค่สองเต้า เนี่ย เบิ่งก็ได้ครับ ไอ้ตัวนี้มันนี่ เออเออเออบ่ต้องฮ้อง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  หนีไปทำไมอ่ะ บ่ได้จับไปฆ่าดอก เนี่ยครับ นมมันมีแค่สองเต้านี่ข้างนี้ สองเต้าจริงๆนี่ ข้อมูลหนูเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่มีนี่ ปกติหนูมันจะมีหกเต้านี่สิบเต้านั่นนี่ไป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  พูดจาภาษาหนูหนู หนูหนูหนู ไอตัวเนี้ยลูก ลูก ลูกมัน ได้ประมาณไม่ถึงเดือนหรอกมั้ง เขาบอกว่ามัน จะมีนม เอ้ย มีลูกอยู่สาม สองถึงสามตัว แต่ว่าตอนที่เอามาเขาอาจจะเครียดก็ได้ เขาก็เลยให้ลูกได้ตัวเดียว ครับ หนูตะเภา ตัวเล็กๆ แต่น่ารัก น่าฮักอยู่ มันกิน ตาหักบ่ มันกินไอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้ตัวพ่อ ตัวพ่อ โอเคครับ จบการสนทนากับหนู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 